แต่แต่น้ำถวายด้วยหน่อยครับ
สาธุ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 
แต่แต่น้ำถวายพระอาจารย์ด้วยหน่อย โอเค
แต่แต่น้ำเดียวแล้ว
โอเคครับโอเค ตัว ตัวตัวที่ฉีกไว้คืออุทิศอันนี้ชื่อทุกท่านที่มา
โอ้ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ท่านผอ.สุริยา โทนุการพร้อมด้วยอาจารย์จงจิตโทนุการ ในครอบครัวมี นาย นายธีรพัฒน์ โทนุการและก็นางสาว พัชริยาโทนุการได้มาเป็นปรังบุญมาถวายวันนี้ก็เยอะเลยมีน้ำปานะด้วยมีขนมด้วยก็ ผลไม้ด้วยแล้วก็ดอกบัวด้วยเป็นปรังบุญในโอกาสที่มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณ นายธนบดีโกศล วิทย์ที่ล่วงลับไปอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปรังบุญวันนี้ท่านจังถวายวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมด้วยจตุปัจจัยก็เป็นปรังบุญถึงดวงวิญญาณ นายธนบดีโกศลวิทย์ขอได้รับอานิสงส์ได้รับอานิสงส์แล้วไปสถิตอยู่ในภูมิที่ดีพบที่ส่วนคุณโยม คุณโยมผอ.สุริยาโทนุการอาจารย์จงจิตโทนุการและก็ ลูกชายธีรพัฒน์โทนุการและก็นางสาวธีริธีริยาโทนุการขอบารมีหลวงพ่อ พระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกที่พาลาตีการทุกเมื่อเตือนสาธุสาธุ หลวงพ่อจะบังสุกุลนิดหนึ่งนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
โอปาจิตวานิโรชันติ
เตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข โมทนาบุญนะอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ถึงดวงวิญญาณในธนบดีโกศลเวียดนาที่คุณโยมถวายเยอะๆวันนี้นะเป็นพลังบุญ
หลวงพี่ขออนุญาตจับจาน
รับอานิสงส์ องค์แรกไปสุขุเทียนภูมิสิริปฏิเสคุณโยมท่านผอ.สุริยาโทนุการพร้อมด้วยอาจารย์ จงจิตโทนุการพร้อมด้วยครอบครัวขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่คุ้มครองปกปักรักษาคุ้มครองสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามมณิโชติรโสยถา
สัพพีติโย
วิวาจันโตสัมมาโลโก
วิวัช
วินาศตุมาเต
ภวัตวันตราย
โยสุขี ทีกายุโกภวะอภิวา
ธนาสี
เนียสเนียจังวุฒาปจายโน
จัก
ตาโนธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสาธุสาธุ